มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอเตือนแล้วนะ สูบกัญชาไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้า หรือบุหรี่เสี่ยงปอดอักเสบหนัก ถ้าติดโควิดจะรักษาหายยาก จี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ม ก่อนเกิดผลกระทบมากกว่านี้ วันที่ 15 กรกฎาคม 2565 รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์ เจียรกุล หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ม.มหิดล กล่าวถึงการสูบกัญชาไฟฟ้าทำให้ปอดอักเสบมากขึ้น บอกว่าการใช้น้ำมันกัญชามาสูบแบบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้ปอดอักเสบได้ แต่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนยังไม่รู้ แต่ว่าหลักๆของกัญชาต่อปอดจะเป็นสาร THC ทำให้มีการระคายเคืองของหลอดลม ไอ มีเสมหะ ส่วนระยะยาวจะทำให้เกิดภาวะหลอดลมอักเสบเรื้อรัง คล้ายคนเป็นโรคถุงลมโป่งพอง แต่ผลเฉพาะหน้าที่ทำให้เกิดปอดอักเสบชนิดที่เป็นผลจากน้ำมันกัญชายังมีเปอร์เซ็นต์น้อย ที่สหรัฐอเมริกาเจอราวๆหลักร้อยรายจากคนที่สูบกว่า 100,000 ราย ในเมืองไทย กรณีปอดอักเสบจากการสูบกัญชาไฟฟ้าก่อนโควิดของเราเจอ 2-3 ราย โดยทั่วไปมีประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้ามา 1 เดือนก่อนจะเกิดปอดอักเสบด้วย ซึ่งคนที่ปอดอักเสบจากควันบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าก็มีเหมือนกัน เป็นปฏิกิริยาต่อสารประกอบในควันบุหรี่หรือว่าน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้า รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์กล่าว หมอเตือนแล้ว สูบกัญชาไฟฟ้าเสี่ยงปอดอักเสบหนักติดโควิดรักษายากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ